ซักซี๊ดนึง ร้องไม่เป็นเอาไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้หักสามสาม
อกหักสามสาม
ก็เจ็บมาสาม
ก็เจ็บมาสามสอง กับความไม่แพ้
กับความแพ้ที่ไม่เคยจำแต่ไม่มีใครสนใจ
ที่ไม่กล้าที่ไม่ ต้องทนปวดร้าว
ปวดร้าว
เจ็บเท้าก็ล้มเหลว
เท้าก็ล้มแล้ว
เหลวต้องมีที่ดูอะไรก็แปะ
ตะโอ้ อะไรก็แปลก
เละเละทุกเป๊ะโอ้ยโอยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราก็เลยต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อ
โอ้ ยชีวิตจะมาเสียกัน ต้องมีเรื่องเสียหนึ่ง แล้วเราจะห่วยไม่ว่าเราจะห่วย
เราจะช่วยเราจะรู้กัน
เฮ้ย
เรื่องต้องเอ๊ะเดิม
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเดิม
เฮ้ย เฮ้ย
แม่เราจะห่วยชีวิตเราต้องมาห่วยเราจะสู้ก็ต้องสู้ไปด้วยกัน
เราไปเรา กัน
เฮ้ย ซักเซ
เยี่ย
ได้กินแต่บว
แต่ป่วย
ย
แต่ก็แพ้เป็นประจำ
ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆก็
เออเดี๋ยวคนไงไม่รู้
กดง่ายไม่รู้ จะเมื่อความ
ตาม
ขอลองสักครั้งหนึ่ง ไปไม่ได้เก่งเล่นกันก็ได้
เออไม่เก่งในการง่าย
อยู่เต้นจมลงกี่แพ้ ไม่เป็นไรพวกเราเดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อรอ
ๆ ต้องไปเรื่องเทหนึ่ง เราไม่เรามาห่วย
ห่วยชีวิต
เรามาห่วยเราเรา
ห่วย เรา
เราเรา
ช่วยไปด้วยกัน ยอมผิดหนึ่ง มันต้องมีนิดหนึ่ง
ต้องมี เรามาห่วย
เราห่วยชีวิตมันต้องมาห่วย
เราจะช่วยเรามาช่วยไปด้วยกัน
เราต้องช่วยไปด้วยกัน เฮ้ย ซักซี ซักซี
ซักซี
เฮ้ย
เฮ้ยแม่กูโทรมา เฮ้ยปิดไลฟ์เอ้ย ปิดปิดแล้วเหรอเฮ้ยบ๊ายบายครับ